สวัสดีครับ JT Farm ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี้เรามาอัปเดต ลูกนกกระจอกเทศกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณนี้นะครับ ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ตัวครับผมก็จะเป็นไซส์หนึ่งเดือนนะครับผมตอนนี้ลูกนกก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจลูกนกกระจอกเทศก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นนกชุดแรกจากทางฟาร์มของเรานะครับ ผมก็จะมี ประมาณเกือบสามสิบตัวนะครับ แต่ตอนนี้เราก็จำหน่ายออกไปใกล้หมดแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลูกนกของเรานะครับ ที่เกิดจากในฟาร์มของเราครับ ที่ฟาร์มก็จะเป็นสายพันธุ์คอแดงและคอน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นลูกผสมด้วยนะครับผม อันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักข้อความ หรือว่าทักเพจ หรือว่าทัก ทาง ช่อง JT Farm ของเราได้เลยนะครับผม นี่ครับการเลี้ยงนกกระจอกเทศก็เลี้ยงแบบง่ายๆนะครับผมเราก็มีหัวอาหารแล้วก็ผักบุ้งในการให้อาหารนะครับ ก็การให้อาหารก็ให้วันละสองรอบก็เป็นเช้ากับตอนเย็นนะครับ แล้วแต่เราจะมีเวลาช่วงไหนนะครับ ก็สามารถให้ได้เลยนะครับผมในการอนุบาลลูกนกกระจอกเทศก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละฟาร์มแต่ละเจ้านะครับ ที่ใช้ในการอนุบาลนะครับ แต่ทางฟาร์มเราก็จะมีพวกจำพวกห้องกกจำพวกหลอดไฟที่ให้ความอบอุ่นตอนกลางคืนนะครับผม หรือว่าเราจะเอาเลี้ยงแบบบ้านๆของเราก็ได้นะครับ ใส่สุ่มไว้ก็ได้นะครับ แต่เวลากลางคืนหรือว่ามีผ้าห่มผ้าห่มก็สามารถเอาลูกนกกระจอกเทศเข้าไป ไว้ด้านในได้นะครับผม ก็การเลี้ยงนกกระจอกเทศก็ต้องมีน้ำไว้สำหรับให้เขาดื่มด้วยนะครับผม ก็แนะนำลูกค้าทุกท่านที่สนใจนะครับ เป็นมือใหม่ก็จะเป็น จำพวกหม้อข้าวก็ได้นะครับผมจำพวกข้าวที่เป็นของเก่านะครับ หรือว่ากระมังใบเล็กนะครับก็ใบละยี่สิบบาทก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมในการเลี้ยงนกกระจอกเทศการให้น้ำนะครับผม แต่ไม่อยากให้เอาใช้ใบใหญ่นะครับ ในการเลี้ยงเราก็ต้องใช้ประมาณใบไม่เกินสองลิตรถึงสามลิตรนะครับ เพราะว่าถ้าเอาเยอะกว่านั้นก็ สิบถึงยี่สิบ ลิตรอาจจะเกิดอันตรายกับลูกนกกระจอกเทศได้นะครับผม ตอนนี้ก็มีประมาณไซส์หนึ่งเดือนกับไซส์ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะครับ ลูกนกกระจอกเทศก็โตเร็วนะครับ แต่ละวัน โตเร็วก็อัตราการเจริญเติบโตของเขาก็อยู่วันละเซนนะครับผมบางตัวก็อยู่วันวันละสองเซนนะครับ น้ำหนัก ถ้าจะพูดเรื่องน้ำหนักของนกกระจอกเทศนะครับ ลูกนก ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งตัวก็มีประมาณหนึ่งโลครึ่งถึงสองโลนะครับ อันนี้จะเป็นไซส์หนึ่งเดือนนะครับ แต่ถ้าเป็นสองเดือนก็อยู่ประมาณตัวละสองถึงสามกิโลครับ แล้วแต่ส่วนสูงและแต่น้ำหนักเขานะครับ แต่ละตัวก็ standard ไม่ได้นะครับ ก็เป็นการประเมินคร่าวๆเฉยๆนะครับผม นกกระจอกเทศสายพันธุ์คอแดงลูกผสมก็มีแล้วก็คอน้ำเงินก็มีนะครับก็สามารถสั่งทางฟาร์มเราได้เลยนะครับว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับผม แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์คอแดงก็จะ นิสัยค่อนข้างดุนิดนึงนะครับผมในการเลี้ยงก็ต้องมีการจัดการที่ดีในการเลี้ยงนะครับคอกก็ควร เป็นตางเป็นแบบคอกที่สูงแล้วก็ไว้รับน้ำหนักนกให้ได้นะครับผมเพราะว่านกจะตัวใหญ่มากนะครับในการรับน้ำหนัก ก็ส่วนมากก็จะใช้เป็นตะแกรงไวเมดนะครับถ้าเป็นรั้วคาร์บอยก็อาจจะรับน้ำหนักนกไม่ได้นะครับผมเพราะว่านกตัวใหญ่นะครับ ตัวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลได้นะครับความสูงก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบถึงสองเมตรเจ็ดสิบประมาณนี้นะครับ ถ้าน้ำหนักขนาดนี้ก็แรงต้านก็คิดดูนะครับผมเสา ธรรมดาก็หักกันระเนระนาดนะครับผมก็ต้องเตรียมการจัดการที่ดีนะครับในการเลี้ยงแต่ถ้าเป็นนกเด็กสมุย ก็ไม่มีปัญหานะครับก็ใช้เป็นตะแกรงไวเมดธรรมดาได้นะครับ เกษตรกรท่านใดสนใจก็สามารถมาติดต่อสอบถามได้นะครับตอนนี้ฟาร์มเราเลี้ยงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่แถวบ้านปือเกียนนะครับผมสนใจมาศึกษาดูงานได้นะครับผม ตอนนี้เราก็จะรอรถมารับ ลูกนกกระจอกเทศนะครับเราก็จะส่งลูกค้าไปวันนี้ก็จะเป็นแถวชลบุรีครับผม วันนี้ส่งไปชลบุรีครับผม ลูกนกตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบยี่สิบวันแล้วนะครับผม อันนี้ไซส์นี้ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนครับถ้าไซส์หนึ่งเดือนก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับไซส์หนึ่งเดือนก็รอส่งนะครับผม เราไปดูแม่พันธุ์กันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตู้ฟักของทางฟาร์มเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของ JT Farm เรานะครับผม ก็พ่อชบาครับผมค่อนข้างดุนะครับผมเป็นสายพันธุ์คอแดงนะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์คอแดงลูก อ่าลูกๆที่ฟักออกมาก็จะเป็นของเจ้าชบาแล้วเจ้าของเจ้าฟิลิปด้วยนะครับแล้วก็มีของไบอันก็เริ่มผสมแล้วนะครับก็จะเป็นของพ่อแดงด้วยนะครับผม ในการทำนกกระจอกเทศผมก็ว่ามันก็โอเคต่อการเลี้ยงดูด้วยนะครับผม นี่ครับดูดูพ่อพันธุ์ของเราครับก็ ก็จะดูนิดนึงนะครับผมในการเลี้ยงนกกระจอกเทศ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นคอกของพ่อชบานะครับผมพ่อชบาของเราก็จะมีเมียอยู่สองตัวนะครับเราจะให้เมียสองตัวเพราะว่าพ่อชบาในการผสมพันธุ์แต่ละรอบก็คือเขาเป็นนกที่ เขาเป็นนกที่แบบผสมเก่งนะครับผมก็ก็น่าจะเป็นแบบตัวสุดๆของฟาร์มเลยครับผมในการผสมพันธุ์แต่ละเช้านะครับวันหนึ่งต้องมี สามสี่ รอบครับผมแต่วันนี้ก็น่าจะยังไม่ได้ครับเพราะว่าตัวเมียเขาหยุดไข่มาประมาณ ห้าหก วันแล้วครับผม ในการหยุดไข่ของนกกระจอกเทศเขาจะไม่ให้ตัวผู้ผสมนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยว่าจะไม่ให้ตัวผู้ผสม จะเทื่อมเมื่อถึงเวลาที่นกเขาเป็นสัดเขาก็จะนั่งลงรอตัวผู้เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการไม่ให้ผสมตัวผู้ก็ไม่ยอมเขาก็จะมีการไล่ตะครุบไล่เตะนกเอ้ยนกตัวเมียตลอดเวลานะครับก็คือตอนเช้ากับช่วงเย็นนะครับผมเขาจะไล่ตัวเมียนะครับเพื่อที่อยากจะผสมพันธุ์แต่ก็ต้องรอนะครับผมไม่ใช่ว่าจะผสมตอนไหนก็ผสมได้เลยไม่ใช่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่โดยบริเวณรอบนะครับผมผมก็จะเปิด อ่าก็จะปลูกเป็น หญ้าเนเปียไว้นะครับผมไว้รองรับกับ ช่วงหน้าแล้งครับผมช่วงนี้ก็ตัดไปใกล้หมดแล้วนะครับนี่เนเปียของเราก็จะเหลือแต่ตออย่างนี้เลยนะครับผม ทีนี้ก็ก็จะเป็นการรดน้ำนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ <laughs> รอฝนยังไม่ได้รดน้ำเลย ตัวนี้เป็นหญ้าสายพันธุ์ชนิดใหม่มูรูโต้อะไรไม่รู้นะครับผมลูกค้าให้มาก็บอกว่าเป็นใบข้าวโพดครับผมแต่ดูแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ หรือว่ามันไม่สมบูรณ์น่าจะไม่สมบูรณ์นะครับผมแต่แต่ฝั่งเนเปียไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับโอ้โหสวยงามมากเลย ก็ผมก็จะทำเป็นลักษณะนี้นะครับผม นี่ครับก็ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับย้ำนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักเพจทักข้อความหรือว่าทัก เฟซบุ๊กมาสอบถามได้เลยนะครับวันนี้เราก็จะให้ความรู้ประมาณนี้นะครับผมโอเค JT Farm ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์ได้เลยนะครับสวัสดีครับ